สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการช่อง YouTube ของหมอดูกชมนเทพาทิปนะคะ วันนี้หมอดู จะมาแนะนำไพ่นะคะ ให้ทุกท่านได้ทราบ ขอเชิญ ท่านที่สนใจนะคะ ติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามได้นะคะ แล้วก็แสดงความคิดเห็นอะไรก็ได้นะคะ เพื่อที่ ช่อง YouTube ของหมอดูจะได้นำไปปรับปรุงนะคะ ก่อนอื่นนะคะก็ขอออกตัวไว้ก่อนว่า ช่องนี้ใช้งบประมาณในการถ่ายทอดนะคะ น้อยมากนะคะ มีอุปกรณ์ก็คือ มือถือนะคะ ขาตั้ง อันเล็กนะคะ ไมโครโฟนนะคะ แต่ถ้ามีผู้ชมติดตามรับชมมากๆนะคะ หมอดูก็จะพัฒนานะคะ ให้ดีขึ้นไปนะคะ ใช้อุปกรณ์เพิ่มมากขึ้น ช่อง YouTube ช่องนี้นะคะ ก็สร้างมาตั้งแต่วันที่ 24 มกราคม 2564 นะคะ หมอดูก็พยายามนะคะที่จะทำให้ช่องนี้นะคะ ได้เผยแพร่ออกเป็นประจำนะคะ อย่างต่อเนื่อง อีกทั้งนะคะ อาจจะมีการนำเรื่องอื่นๆนะคะ ที่นอกเหนือจากเรื่องไพ่ยิปซีมานำเสนอให้แก่ท่านผู้ที่สนใจ นะคะ ที่ติดตามช่องของหมอดูเนี่ยนะคะ ได้รับความบันเทิงนะคะ อาจจะมีเรื่องอื่นๆ สอดแทรกเข้ามาบ้าง นะคะ อาจจะมี อะไรก็ตามนะคะ ที่ พอจะเป็นประโยชน์หรือสร้างความบันเทิงนะคะ ให้กับคุณผู้ชมได้พักผ่อนหย่อนใจ หมอดูก็จะทำนะคะ หมอดูเริ่มออกอากาศนะคะ มาตั้งแต่วันที่ 31 มกราคม 2564 ก็คือวันเสาร์นะคะ ขอโทษค่ะ วันที่ 31 มกราคม 2564 เป็นวันอาทิตย์นะคะ ขอโทษมากๆค่ะ ส่วนวันนี้ค่ะเป็นวันจันทร์นะคะ วันที่2ที่ทำการบันทึกนะคะ วันที่2ที่ทำการบันทึก แต่ว่า เป็นรอบที่4นะคะ ก็คือเมื่อวันอาทิตย์วันแรกใช่ไหมคะ วันที่31 บันทึกตอนเช้าแล้วก็ตอนค่ำนะคะ วันนี้ก็เช่นกันค่ะ บันทึกตอนเช้าแล้วก็ตอนค่ำ เทปแรกค่ะจะเป็นการแนะนำตัวนะคะ อย่างง่ายๆค่ะ แนะนำตัวของหมอดูอย่างสั้นๆนะคะ เทปที่2ก็จะเกี่ยวกับเรื่องไพ่ยิปซีนี่แหละค่ะ แต่ จะ แนะนำนะคะ หน้าไพ่ ในชุดใหญ่นะคะ ซึ่งมี 22 ใบ เป็นภาษาไทยนะคะ แต่ละตัวเป็นภาษาไทยแล้วก็ตัวเลขนะคะ รอบที่3นะคะ จะเป็นการแนะนำ ไพ่ชุดใหญ่เช่นกันนะคะ แต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ก็ ถ้าท่านใดรับชมนะคะ เรื่องไพ่ยิปซีนะคะ แล้วมีความคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะอันใด ที่จะแจ้งให้กับผู้จัดได้รับทราบนะคะ ผู้จัดก็ยินดีนะคะ ช่องนี้มีชื่อเป็น ภาษาอังกฤษนะคะ ช่อง YouTube นะคะ หมอดูชื่อกชมนเทพาทิปนะคะ ช่อง YouTube ของหมอดูชื่อมิสกชมนทารอตกาส ไทยนะคะ ใช้ชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะคะมิสกชมนทารอตกาสไทย หมอดูมี การวางแผนค่ะ ว่าอนาคตนะคะ จะทำตัวหนังสือเป็นภาษาอังกฤษนะคะ โชว์ด้วยนะคะ โชว์ที่หน้าจอ YouTube ด้วย เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษบรรยายนะคะ ก็คิดว่าจะให้ น้องๆอะค่ะหรือหลานๆ ช่วยนะคะ คือหมอดูก็ไม่มีความรู้ภาษาอังกฤษอะไรมากมายนะคะ ได้แค่จำคำศัพท์สั้นๆเล็กๆน้อยๆ นะคะ พูดประโยค สั้นๆได้นิดหน่อยนะคะ นอกนั้นคือไม่ได้เลยนะคะ แต่ น้องสาวนะคะ เรียนจบพยาบาลมานะคะ คิดว่าเขาน่าจะช่วยเหลือได้นะคะ เนื่องจากว่า เขาก็ว่างงานนะคะ คือเป็นแม่บ้านเต็มตัวนะคะ ท่านใดนะคะที่อยากจะจ้างพยาบาลนะคะ หรืออยากจะจ้างคนเลี้ยงเด็กเป็นการส่วนตัว ก็ ติดต่อหมอดูได้นะคะ ทีนี้นะคะ เรามาเริ่มนะคะ หลังจากเกริ่นอยู่นานนะคะเทปนี้เป็นเทปที่4นะคะ ในวันที่2เทปที่4ของปีนี้นะคะแต่ว่าเป็นการจัดในวันที่2นะคะและก็คิดว่าจะเผยแพร่นะคะหลังจากบันทึกเสร็จนะคะในคืนนี้คืนวันที่1กุมภานะคะ เมื่อเช้านะคะ หมอดูอัด1เทปนะคะแต่หมอดูพยายามอัปโหลดขึ้น YouTube นะคะ อัปโหลดยังไงก็ไม่ขึ้นนะคะ มาขึ้นตอนเที่ยงหลังจากที่หมอดู รับประทานอาหารเที่ยงนะคะแล้วก็กลับมาที่ห้องก่อนที่จะไปทำงานประจำนะคะ หมอดูก็ลองอัปโหลดดูปรากฏว่าได้นะคะ อาจจะเป็นคนขายน้ำส้มคนนั้นที่ช่วยเหลือก็ได้ มันบังเอิญนะคะคือว่าหมอดูทานอาหารเที่ยงค่ะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะแล้วทีนี้มีคนขายน้ำส้มเดินมานะคะ หมอดูก็ชอบดื่มน้ำผลไม้อยู่แล้วนะคะก็เลยคุยกับเขานะคะ ตอนแรกจะซื้อเขาขวดเดียวนะคะเพราะว่ามีตังอยู่ไม่พอนะคะไปซื้อของอย่างอื่น <laughs> ซื้อของอย่างอื่นแล้วนะคะ ทีนี้ เขาบอกว่าเขาขายเป็นถุงโอนก็ได้ค่ะ ตายแล้วทำยังไงโอน <laughs> แล้วก็ชิมน้ำส้มของเขาไปแล้วก็เลยแบบว่าคิดว่า จะเอาขวดเดียวถ้าไม่ได้ก็ไม่เอาเขาบอกว่า ใช้สัญญาณโทรศัพท์ของเขาก็ได้นะคะ เมื่อใช้สัญญาณโทรศัพท์ของเขาแล้วนะคะ เมื่อจ่ายเงินนะคะโอนเงินเสร็จปุ๊บจ่ายเงินปุ๊บ ทานก๋วยเตี๋ยวเสร็จปั๊บกลับมาที่ห้องพัก พักผ่อนแป๊บนึงก่อนจะไปทำงานประจำก็ลองโหลดดูนะคะโหลดวิดีโอ ปรากฏว่า <laughs> มันลง YouTube ได้นะคะหรือมันติดขัดอะไรเนี่ยค่ะ หมอดูพยายามนะคะ เกี่ยวกับ YouTube นะคะ หลายรอบค่ะ หมอดูยังไม่เคยอัด YouTube ไพ่ยิปซีนะคะ พออัดไพ่ยิปซีแล้ว ก็เลยลองทำนะคะ ลองทำดูปรากฏว่าช่องเนี้ยเป็นช่องที่สร้างมาเป็นช่องที่2นะคะ สร้าง Gmail ใหม่นะคะ เป็นช่องที่2ก็พยายามลบของเดิมออกให้หมด ช่องเก่าๆออกให้หมดนะคะ มันก็ เหมือนจะได้นะคะ แต่วันนี้อัปโหลดไม่ได้ก็ยังรู้สึกแปลกๆ <laughs> รู้สึกแปลกๆ แต่ว่า เมื่อไม่ได้นะคะ เมื่อไม่ได้เราก็พยายามนะคะ กับ YouTube เนี่ยหมอดูพยายามมาหลายครั้งหลายคราแต่ไม่ค่อยมีเวลานะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าให้สัญญากับเพื่อนก็ได้